นี่นะครับก็ได้แกะ ออกมาเรียบร้อยนะครับได้สามรายการนะครับสองกล่องนะครับอีกเจ้าหนึ่งสององค์นะครับสองเหรียญ อีกเจ้าหนึ่งสองรายการอีกเจ้าหนึ่งรายการนะครับหนึ่งรายการนะฮะดูเจ้านี้ก่อนนะครับนะฮะแกะมาพระเรียบร้อยดีนะครับนะฮะ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จ วัดระฆังนะครับปีหนึ่งห้านะครับอนุสรณ์ร้อยปีปีหนึ่งห้านะครับพิมพ์เสียนโตนะครับทองแท้นะครับนี่เลยนะครับพี่เขาส่งมา สภาพนี้ก็โอเคเลยครับนะฮะสภาพก็ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับนี่ โอเคสภาพสมบูรณ์นะครับแบบนี้นะรอยแตกรอยลันรอยลั่นเนี่ยก็ตามอายุการใช้งานนะครับเนี่ยตามอายุไขของความเก่าแก่นะครับวัดระฆังปีหนึ่งห้านะครับนี่ถือว่าเป็นสมเด็จรุ่นสองเลยว่าได้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับ อันนี้อาจจะมัวๆหน่อยนะเพราะว่าเหรียญเป็นเหรียญรมดำนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับรุ่นเจ็ดนะครับนี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นเจ็ดนะครับ รุ่นเจ็ดปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับอ่าพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับนี่เลยนะครับสภาพถือว่าก็หย่อนสวยแต่ก็ยังได้อยู่พี่ยันคมชัดอยู่นะครับสภาพฟอร์มนี้ก็หลายๆหมื่นนะครับสวยหลายๆแสนนะครับก็โอเค นะครับแท้นะครับแท้รายการต่อไปนะครับเป็น เหรียญไข่นะครับเหรียญไข่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้อันนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับเหรียญรุ่นสองปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับนี่นะฮะ นี่ครับเขาเรียกบล็อกหน้าแก่นะนี่บล็อกหน้าแก่นะครับนี่อย่างนี้เช่ากันก็หลัก สองถึงสามหมื่นนะครับแบบนี้นะสองถึงสามหมื่นแล้วกันนะครับอยู่ที่มุมนะครับนี่ ฟอร์มนี้นะครับก็ถือว่าโอเครมดำยังติดเต็มนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมตรวจเช็คเสร็จนะครับทั้งสามรายการนี้นะครับยังไงก็ จะได้ทักแชทกลับคืนไปนะครับหาลูกค้านะครับขอบพระคุณมากที่ส่งพระมาให้ชมนะครับก็ถ้าไม่ปล่อยไม่เป็นไรส่งมาได้ถ้าแท้ผมรับเช่าอยู่แล้วแต่อย่างนี้ก็ถือว่าพี่เขาจบให้นะแท้แท้นะครับก็จบเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้พี่เขาก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับบอยพระแท้นะครับครับสวัสดีครับ